สวัสดีครับทุกคน PX14 หรือว่าวาเลนไทน์ครับผม <laughs> มาแนะนำตัวกัน ชอบหมาครับผม ชอบหมาชอบสัตว์ กลัวผีครับ อย่าพาไปดูหนังผีเด็ดขาดเลยนะ ชอบวาดรูปแล้วก็ชอบร้องเพลงครับผม แนวเพลงที่ฟังก็จะเป็นแบบฝั่ง J-pop ศิลปินที่ชอบก็เลยเป็นทางฝั่งนั้นเลย เช่นเดโกะ27เป็นก็โยโรชิกะอะไรอย่างนี้ มาต่อไปร้องเพลงกันดีกว่า今君が好きで手が君が好きでむしろ君が好きでこんなバカな僕を <laughs> ก็อยากจะร้องเพลงเยอะๆเลยครับ แล้วก็อยากจะคุยกับทุกคนอีกเยอะๆเลยด้วย ถึงจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็ขอเป็นวาเลนไทน์ของทุกคนได้ไหมครับ นะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ